ขอโทษ
โอ้
พี่กระถางต้นไม้
อายกครอบครัว
พี่เลิกเอ้า
พังหมด
เออไปลอยเลยดิ
พี่สกอตอยากได้ปูนหนูให้ถุงละพันหกก็ได้
ไม่น่าเลย ก่อนอื อ
สองพัน
ได้เหรอ
สวัสดีครับ daddy
ไม่มีพี่ไม่มีครับพี่ไม่มีปูนไอ้ก้อน
โอเค
สวัสดีครับช่วยลูกสกอร์นะ
ครับ
<laughs>
ขอบคุณที่มานะครอบครัว
ลุงไปไหนมาครับก็เห็นเลือดเต็มเลยอ่ะ
เอ่อใช่เหรออ๋อลงไปเล่นดอกมาครับ
อุ้ย
ก็หนูต้องถามแล้วดีไม่ใช่ถามคุณลุงหรือเปล่า
อันนี้อันนี้มีสื่อ
daddy ครับพี่ลุงบอกว่า
ว่าไงคะ
daddy จะไม่อยู่วันที่สิบเหรอครับจะไปไหนอ่ะ
ใช่ หนีไปเที่ยวกับผู้หญิงครับ
daddy ดูใจพี่นุ่มเหรอครับ
ว่า ใช่ใช่คือมีคนบอกเขาว่า daddy เนี่ยไปยืนจีบสาวอยู่หน้าอู่ชื่อว่าเปเปอร์ที่เป็นนักร้อง แล้วก็มีแบบว่าฝากตรงฝากตังไปให้ละมีแบบสายข่าวรายงานดีเหมือนกัน
อ่ะ
สายข่าวเองก็คนใกล้ๆตัวเองนี่แหละจริง
ก้อนก้อนอื่นเชื่อไหม
ๆก็เชื่อเขาหรือเชื่อ daddy นี่เห็นไหม
ก็เชื่อครับ
ชาวบ้านเขาก็เมากันไปเลยจะเวลาไหนไปจีบคนอื่น
เอ้ย
เวลาเข้าประเทศยังไม่มีเลย
ก้อนยังบอกเลยไม่ก็บอกว่าตอนที่เขาก้อนมาถามเองก้อนก็บอกว่า daddy ก็เลิกลักเลิกลักอยู่เหมือนกันใช่ไหมก้อน
ถูกครับ daddy เลือกรักมาก
ใช่
ไม่มีอ่ะ มีแต่ก้อนบอกว่าก้อนจีบผู้ชายสามคนพร้อมกัน
เหมือนเองเลย
แล้วก็บอกว่าก้อนจะเก็บไว้เลือก
อุ้ยไม่ใช่นะครับ อุ้ยไม่ใช่นะครับ
ทำตัวเหมือนกันทำไม
ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ครับ
อ่ะดูดิเห็นไหม
พี่สกอต
ครับ
น้องพี่มันทำลูกหนูเป็นแบบนี้เลยนี่
มันไม่ได้ทำไอ้ก้อนมันเป็นของมันอยู่แล้ว
เหมือนกัน
ก้อนมันชอบผู้ชายเสียงหล่อ
เหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ
ใช่จริงเหรอ
จริง
พ่อลูกกันมันก็ต้อง top form อ่ะเนี่ย
มัน top form อยู่แล้วแหละ
ลูกก็แค่อยากเลือกคนรวยๆให้ตัวเองแค่นั้นเอง
ไม่ถูกครับ
เอ้า
โอ้ยก็วันนั้นเราพูดเองนี่
เว้นเรื่องลูกเองกลับมาเรื่องเองก่อนนักร้องเนี่ยนักร้อง
แล้วร้องอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นี่บอกว่าบอกว่าอะไรนะขอเบอร์หรือสุ่มเบอร์กันที่หน้าอู่ช่างด้วย
พี่จอนเป็นคนเริ่ม
อ่ะอ่ะพี่จอนเริ่มแต่เองก็ยิง
แล้วคนฟ้องคนทักไปฟ้องก็พี่จอนใช่ไหม
ไม่ใช่พี่จอน
ใคร
ถ้าไม่บอกเองไปกระทืบเขานี่
คนในแก๊งเหรอ
คน ลูกหลานคนในแก๊งแล้วกัน
พูดกันไปเรื่อยหรือเปล่าพี่ตี
เออ
ไม่มีพูดไปเรื่อยพี่สกอตไม่ต้องพูด
มจะเอาเวลาไหน
อ่ะพี่ก๊อฟเคยเห็นผมไปจีบใครไหม
กูเห็นมึงจนวันยืนที่อยู่ในบ้านเนี่ย
อ่ะเห็นไหม
ไม่ก็นั่งอยู่บนรถกูเนี่ย
อ่ะ
เลิกแบบว่าเลิกเลิกแบบว่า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 แบบว่า แบบว่าเก่งตอนข้าไม่อยู่ได้ไหมเองพอมีสาวมาเองก็แบบว่า ทิ้งเขาหมดเองวันนี้แสนไม่ดีนี่
อ้าว นี่บอกบอกอะไรอย่างนะ
ไม่
อาทิตย์อาทิตย์นี้เงินแก๊งสี่แสนนะ
ไม่จ่าย
อาทิตย์นี้แสนเดียวพี่อาทิตย์หน้าสี่สี่สามแสน
ไม่รวมๆกัน
ไม่จ่ายไม่มีตังค์
สี่แสนใช่
เสียใจว่ะ พี่ก๊อต
ใช่ข้าก็เสียใจเหมือนกัน
ผมเศร้าว่ะ
เออเอานะ
เองก็ให้นักร้องหาให้สี่สี่แสนน่ะเดี๋ยวร้องเพลงแป๊บเดียวก็ได้เลยดิ
พูดเรื่องอะไรครับไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ต้องพูด
ถ้าผมทำผมก็ยอมรับแล้วครับผมไม่ได้ทำ
เองไม่เคยยอมรับตอนไอริสเองก็ไม่ยอมรับ
อดีตมันก็คืออดีตอดีตเคยเลว
ปัจจุบันก็เรียวอยู่ใช่ไหม
โอ้โห
ปัจจุบันเป็นคนดีแล้ว
เองเหรอเองเลิกเกเรกับข้าได้แล้ว
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ต้องพูด
อ้าว
ก็คือถ้าตอนนั้นข้าไม่ได้ติดธุระข้างนอกก็คือแบบ แมวไม่อยู่หนูร่าเริงของจริงอะอิงอะ
ไม่มีครับผมคนดีมาโดยตลอด ผมเดินทางสายตรง
ไม่เองโกหกเองโกหก
ทุกคนรู้ดี
ข้าทำอะไรให้เองเองถึงต้องเกเรตอนข้าไม่อยู่อ่ะข้าถามจริงๆเถอะ
อ่ะและไหนหลักฐานมีหลักฐานไหม
หลักฐานมันเป็นรายบุคคลมันไม่มีรูป
พี่นุ่มนิ่ม
มันคนถ่ายรูปยังไม่มา
เอาจริงพี่ตีไม่เคยไปวุ่นกับใครเลยนะเว้ย
อะไร
อ่ะเห็นไหม
ทัน
ยืนอยู่แต่ที่บ้านนะเอาจริงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดิ
ไม่ซันแต่เมื่อกี้ใช่ไหมเขาพูดไปแล้วตีบอกว่าพี่จอนเป็นคนเริ่มเนี่ย
อ่ะฮะ
ตรงแล้วนะ
ไม่ตอนนั้นพี่จอนพาไปซ่อมพาพี่จอนไปซ่อม
ไม่คุยกันก่อน ไม่ไม่เองไม่ต้อง no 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 เองอย่าเถียงได้ไหม
รถ แล้วพี่จอนเขาก็ร้องเพลงอยู่เขาเปิดหมวกอยู่พี่จอนมันก็ไปแกล้งขอเบอร์เขาแล้วก็ไปนั่งทายเบอร์เขาเล่น กูโยนหมดอะ
ข้าถามตรงๆข้าไม่ดีเหรอ
อ่ะเนี่ยเราไม่ฟังความเราฟังความข้างเดียวเห็นปะ
ก็ ก็ดูแลดี้ดี
นี่เราฟังความข้างเดียวนะแบบนี้
ถ้าพี่ไม่เชื่อใจพี่ตีแล้วพี่จะเชื่อใจใครอ่ะ
อ่ะถูกอันนี้
ก็เพราะข้าเคยเชื่อใจเองแล้วเองก็ทำเกเรใส่ข้าหรือเปล่า
นี่ผมลงรถเลยดีกว่า
ไอ้ตีมันจะเอาเวลาไหนไปจีบสาววันวันๆมันยืนอยู่เนี่ย
นี่เราอยู่ด้วยกันมาสองปีกับสองร้อยสี่สิบแปดวัน
เป็นบ้ามั้ง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ทำไมเองไม่เอาข้าเป็นตัวอย่าง
เช่นอย่างไหน
งานก็ทำเกเรก็ไม่เกเร
เราเป็นหัวหน้าครอบครัว
ฮะ
เราก็ต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวดิ
แต่เงินแก๊งเองข้าจะไม่จ่ายหรอ
ไม่จ่ายไม่ได้หรอก
ไม่ได้ข้าก็ไม่
เราอยู่แก๊งเดียวกัน
ก็อยู่แก๊งเดียวข้าไม่ได้อยู่ดูไว้นั่น
เราอยู่ในนาม
แต่ไม่ไม่ดูแลตีฟมันจะทำยังไงตีฟมันไม่ทำงานนู่นนี่มัน
ตอนแรกติ๊กบอกว่าอะไรก่อนไปไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเดี๋ยวจะไปจะไม่อยู่นะแต่ทำไมตอนนี้ต้องจ่าย
เขามันเป็นมันเป็น
อ๋อ
ทำไมเขาสมมติว่า
มันมัน มันเป็นมาตรการ
อ๋อแก๊งบังคับ
ไม่ไม่
ของบางคนอะมันเป็นมาตรการของบางคนแหละถ้าแก๊งบางคนไม่อยู่อาจจะไม่จ่ายก็ได้แต่มันเป็นหนี้ไงมันเลยต้องจ่าย
ไม่ไม่ สมมติ สมสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่าข้ายังข้ายังเข้าที่นี่ไม่ได้เองจะหาจากไหนสี่แสนน่ะ
มันมันก็มีคนช่วยแต่ก็ต้องไปติดหนี้เขาไว้ก่อน
คนช่วยคือใครเองก็ให้คนนั้นช่วยสิ
บังไง
โธ่
นี่เราอยู่แก๊งเดียวกันมาหลายเดือนแล้วนะ แต่แค่ยังยังไม่รู้
เองสำนึกบ้างไหมนี่เวลาเองพูด
น่าน่าจะน่าอยู่แก๊งเดียวกันมาตั้งแต่แก๊งสร้างเลยอะ
ใช่หรอ
ใช่
จริงๆข้าคือว่า จะอยู่กันมานานแล้วแหละอืมน่าจะไม่ใช่แค่แก๊งนี้
ใช่เราอยู่มาหลายแก๊งแล้วเราอยู่กันมาทุกแก๊งแหละ
ใช่ ใช่
เราก็ต้องอยู่กันต่อไปแบบนี้แหละ
เองสำนึกผิดบ้างไหม
ผิดอะไรเราทำค่าอะไรผิดท้าถามเลยทำอะไรผิดตรงไหน
เองเกเรทุกต้องเลย
พี่กรณ์ฟังมาตรงไหนผมผิดบ้างเนี่ยอ่ะพี่
ยังไม่เห็นคนที่มันพูดถึงเลยเนี่ย
พี่ดูดิ
คนเนี้ยที่นุ่มนิ่มพูดถึงพี่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
หนูโพสต์ทวิต
พี่อยู่แทบจะ all day all night
ให้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูโพสต์ทวิตก่อน
อ่ะ
พี่ชื่อคุณเปปเปอร์ใช่ไหม
<laughs>
เองเกเร
เก็บของแป๊บ
ชาวบ้านเขาพูดกันไปเรื่อยอะ
ชาวบ้านที่เรียกว่าลูกหลานดูไว้อะนะ
ลูกหลานใคร
ต้องพูดเองมันร้ายกาจ ก่อน
พิมพ์มาเลยซะยาวเลย
แดดดี้อะเกเรกับเขา
เขาขออยู่ตรงกลางนะครับ
อ้าย รักกันแล้วใช่ไหม
เสียใจว่ะพี่ก๊อตคนข้างตัวไม่เชื่อใจกันเลยดูดิ
เฮ้ย
เองไม่ต้องมาเสียใจ
เรื่องมันไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรเว้ย แต่แต่นุ่มนิ่มอ่ะไม่เชื่อใจมันอ่ะมันเสียใจนะเว้ย
ผมอยากโดดตึกว่ะแต่ผมกลัวเจ็บ
<laughs>
ก็แอบคำเหรอ
ฮะ
เฮ้ยก็ไม่ได้ขำนะครับ ลุงครับ ก็มาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หาหนุ่มอีกแล้วก่อน
ไปหาผู้ชายโอเวอร์
ก็ไปซื้อข้าวครับ
ก็ไปหาโอเวอร์
ไม่ได้คุยกับคนในโอเวอร์มันคุยกับคนในกากีนัง
เราได้มาอยู่กับอยุธยาไม่ใช่เหรอ
มาคุย มาคุยมาคุยกับ
กับช่าง
ก้อนมาคุยกับทุกคนอะ
อ๋อมันคุยคุยกับไอ้บ๊อบบี้อันนี้ไอ้ไกกินัง แต่เรื่องเนี้ย มันไม่มีอะไรหรอกที่บอกให้
ถูกนะพี่กรณ์พูดถูก ขอบคุณ supporter ด้วยนะครับขอบคุณครับผม ลูกหลานคนเดียวรู้ไหมคือใครอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวเองก็ไปเองก็ไปดุไม่เอา
จะไปทำอะไรทุกวันนี้เคยทำอะไรใครที่ไหน
ข้าไม่เข้าใจว่าเองจะเกเรทำไมพูดสิ
เกเรเรื่อง นี่ทุกวันนี้ตอนเด็กไม่อยู่ข้าวนอนร้องไห้ทุกวันเลยนะ
เองเลิกปลอมได้ไหม
อ้าว กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะไม่พกตังค์สักบาทด้วย
ไม่มีไอ้โพก
คิดดูดิ โหหมิ่นมากนะเนี่ย
แต่แล้วมีตังค์เท่าไหร่
สี่พันหกร้อย
ปวดกับบายกับเองวะ มีปูนในตู้ปะ เอามาขายค่ะโอ้
ตอนนี้ไม่มีแล้ว ทำอะไรอะทำอะไรต่อ
ข้ามาหาเอง เรื่องผู้หญิงกับเรื่องที่เอง
อ๋อคิดถึงเหรอ เลยมาหา
พูดอะไรนี่
อ้าว
ตาเป่า
อ้าวก็ถามเป็นไรอะ
เอ้า ไม่ได้เป็นไร
ลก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  ฮะสรุปสรุปคิดถึงเหรอ
เองนี่แม่ง
เอาได้จุดที่ห้าดูนะครับครับ อะไร
อะไรไม่รู้เองพูดอะไรของเองภาษาอะไรเขาไม่เข้าใจ
ก็ถามไงเป็นคำถาม
ไม่นะอะไรคำถามอะไร
เป็นคำถาม
เองเลิกพูดนี้หุบปาก
อ้าวก็ถามมันเป็นคำถามเลยไม่ตอบเลย
พูดเองเลิกพูดเองเลิกพูด
ขอตกดีกว่า แกล้งคนเล่นดีกว่ากู ขอตกกันขอตกกัน For as sleep
อะไรอะ
เศร้าใจวะ
เป็นบ้าเปล่า เป็นไร เศร้าเหรอ เศร้าทำไม
<laughs>
เศร้าด้วยดิ เศร้าทำไมอ่ะ
สรุปที่ถึงเหรอ
อะไรของเองวะ
เอ้านี่ยังไม่ได้คำตอบเลยนะ
แล้วเองจะถามทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมถามไม่ได้อะ
ไม่แล้วคือเองจะถามเพื่ออะไร
เอ้าแล้วทำไมถามไม่ได้อะ คนดูติดแกล้งคนนะนิสัยไม่ดี
เองเดี๋ยวนอกเรื่องเรื่องผู้หญิงของเอง
นอกเรื่องตรงไหนครับเนี่ย
ผู้หญิงชื่อเปปเปอร์นี่ เอง
ว่ายังไง
วันที่สิบก็จะไม่อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
ก็จะกลับมาอีกทีคือธันวานู่นเลยใช่ไหม
ขอบคุณหนึ่งกิฟต์ซับด้วยครับผมครับ ใช่แล้ว
ก่อนจะไปเองก็พิมพ์บอกลูกทั้งเจคอบทั้งวาเลนไว้หน่อยนะ ทำตัวเป็นพ่อนิดนึงได้ไหม
แล้วก็พิมพ์บอกเราด้วยเหรอ เราจะได้ไม่คิดถึงเงี้ยเหรอ
เองวนมาหาข้าทำไม
อ้าวทำไมตีฟคอหักอ่ะ
พี่สกอตช่วยหนูด้วย เป็นบ้าอะไรไม่รู้นี่พูดไม่รู้เรื่อง
ทำอะไรตีฟอ่ะ
อ่ะผมแค่ถามเขาว่าเขาหาผมเขาคิดถึงผมเหรอเขาไม่ตอบเลยพี่ดูดิ
ดูนี่เป็นบ้าอะไรไม่รู้
เห็นปะ
โหมันเลยคอมันหักแล้ว นิ่ม
เป็นบ้าอะไร
อ้าวอ้าวก็นี่ถามไปยังไม่ได้คำตอบเลย
เป็นบ้าหรือเปล่า
เอาไปถึงกิฟต์ซับด้วยนะครับขอบคุณครับ ไม่รับโทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่ของข้า
อ๋อเหรอใครจะไปรู้อ่ะ โทรศัพท์ใครพี่พี่ก้อนโทรศัพท์พี่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อโทรศัพท์ยามยามแน่เลย
เอง
ว่า
เรื่องเฉย
อ้าว อ๋อคิดถึงก็บอกคิดถึงไม่ต้องเรียกหรอก
ไม่ใช่ ไม่คือข้าจะถามเรื่องผู้หญิงแต่เองก็ไม่ตอบข้ายังไม่ตอบความจริงข้าเลย
ตอบตอบไปหมดแล้วก็ตอบไปทุกอย่างแล้วตอบความจริงอะไรก็ตอบความจริงไปแล้ว
ไม่คือถ้าเองคือถ้าเองบอกข้าตรงๆข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ใช่ไหมล่ะเพราะเองก็ไม่ได้เกเรรอบนี้รอบแรกเองนึกออกเลยปะ
ก็ ก็บอกตามตรงไปแล้วมันไม่มีอะไร
ผู้หญิงเขาก็มีแฟนแล้วตอนนี้นี่
มันเรื่องของเขาเขาคือใครยังไม่รู้เลย
ไม่เองยังไปแบบไปเตาะเขาอยู่เลย
ตอนไหนในหลักฐาน
หงุดหงิดกับเองว่ะ
เอาสู่คำถามที่ถามไปยังไงยังไง
ถามอะไร
เอาสู่คิดถึงไหม
เขินเนาะ
พี่ละก่อนดูมันถามอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยไปจบแคปกัน
อ้าว
เอา
<laughs> งัดร้าน
เอา
เอาไอตีไปสิ
เอาสู่ยังไงเนี่ยยังไม่ยังไม่ไม่ตอบคำถามเลย
เอารถเอาไอตีไป ไอเบิกรถแล้วไอตีไปเนี่ยจบครับ
เองไปจบแคปกัน
อ่าจบแคปจบแคป
เองขับนะ
ตาย
เออดี
จะขับได้อยู่ตรงนี้แหละดีละ
เอ้า
เราจะหาเรื่องเข้าคุกทำไม
ทำไมอ่ะก็เองขับรถกิ่ง
สมมติถึงปะ อ้าว คือต่อคืออะไรครับเนี่ย คนอยู่ไปแกล้งเขา
หยุดเราเลิกเราเปลี่ยนคำถามสิ
อ้าวที่ที่เองถามข้ายังตอบเลย
ข้าก็เลิกถามแล้วนี่ไง
อ่ะก็คนละคำถามไง
โน
อ้าวเราก็
ไม่เราไม่อีเอ็จะพูดทำไมไม่โนโนโนพูดเองพูดอะไรครับฟังไม่รู้เรื่อง
ที่ความเท่าเทียมอยู่ที่ไหน ความความความเท่าเทียมอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ไม่มีความเท่าเทียมเลยนะ
ที่ค่ะ ใช่
เสียใจวะ แซดวะ
อืมแสนละ
แซดวะแซด เศร้ามากเลยอะ
แล้วข้าต้องทำยังไง
ต้องตอบคำถาม
ตอบคำถามว่า
สุดคิดถึงไหม
ไม่
แค่นี้ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่มีอะไร
เราถามทำไมบ่อยๆอ่ะ
เอาก็ถามไม่ตอบก็ยังไม่ตอบก็ตอบแล้วก็จบไง โหรูปคู่ก็แย่เล่นไม่ใช่คอม
เป็นบ้าหรือเปล่า
<coughs> ไม่มีคอมผม <coughs> ไม่มีรูปเลยสักรูปอะ
ตกไหมอ่ะ
เศร้า
เศร้าทำไม
ไม่บอก
อ่ะถ้าเป็นเพื่อน เองเป็นไรอ่ะ
เสียใจ
ข้าก็เสียใจ
อกหัก
อกหักทำไม
ตรอมใจด้วย
เป็นบ้าเหรอ อ่ะข้าถามเองบ้าง
ว่า
เองคิดถึงข้าไหม
คิดถึง เออ ไปไปหมดแล้ว
อะไรของเองเนี่ย
อ่ะ อ่ะก็ถามก็ตอบไง อาตาเขาถามนะ พร้อมตอบยังพร้อมตอบยัง
ไม่
อ้าวก็คนละคำถามไง
ถามว่า
ถามอะไรดีคนเดียว
เองอยากจะโอ้
รักข้าไหม อ้าว ก็ตอบตอบอ่ะต้องตอบนะอันนี้คือคนละคำถามไง
Microphone activated. Microphone muted. Channel switched.
อ้าว
เองถามทำไมอ่ะเองบ้าหรือเปล่า
อ้าวสรุปยังไงอ่ะ
เราเคยพูดคำนี้กันเหรอก็ไม่อีกอย่างคิดว่าจะได้ยินจากข้าใช่
ก็ถามเฉยๆไง
แค่เดียวไม่ละแต่เอางั้นข้าถามเองบ้างได้ไหม
อ่ะถาม
ไอ้ก้อน
ครับ
ไอ้ก้อนรัก daddy ไหม
ก็ลองเดนนี่ครับ
แล้วก็รักเขาไหม
ก็ลองพี่นุ่มครับ
รักใครมากกว่ากัน
ก็เท่ากันเลยครับ
เอ้า
ตอบเป็นตอบเป็น
ไอ้ก้อน daddy รักเขาไหม
นี่รักพี่นุ่มไหมครับ
ใช่ถามสิ
รัก
รักเปื๋อ
เดี๋ยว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 
นี่ไม่รักพี่นุ่มเปื๋อครับ
รักก็บอกว่ารักไงดูดิดู
ก้อน daddy แกล้งเขา
แกล้งอะไรอ่ะแกล้งอะไร
นี่เกล้งครับพี่นุ่มครับ
ใช่ daddy แกล้งเขานี่
นี่ก็พี่นุ่มทำไม
ใช
แกล้งแกล้งเรื่องอะไรไหนเราลองบอกก้อนไปสิอ่ะ
่ คือ daddy แกล้งถามเขาว่าเขาคิดถึง daddy ไหมกับเขารัก daddy ไหมก้อนคือ daddy ถามหลายครั้งแล้วนี่
อ่ะแกล้งตรงอ่ะแกล้งตรงไหนนะอ่ะก่อน
คือ daddy ไม่เคยถามเขาเลยก้อน
ที่แบบว่าอยู่ดีๆก็คิดถึงหรือเปล่าครับแล้วอยากถามอ่ะ
ใช่หรอ
เออ เวอร์เวอร์เหรอ
จริงบ้าเปล่าวะ นี่คือไปนู่นมันทำให้เอสมองกลับขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเอาเอาดูดิก้อนดูดิ
หัวว่ะ